สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีอัปเดตผลการรักษาที่หมอนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับคือการรักษาหลุมสิวด้วยการใช้ Picosecond Laser เปรียบเทียบกับตัว Infini Microneedle อาร์ เอฟ นะครับคือเครื่องนี้นั่นเองนะครับผม ครบประมาณหนึ่งเดือนละเราเรามาดูผลกันนะครับ ว่าข้างไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอ่าเรามาดูผลกันก่อนนะครับผมนางแบบกิตติมศักดิ์ของหมอนะครับ อ่า นะครับ นะครับอันนี้ก็มาดู เกี่ยวกับผิวหน้านะครับอ่าฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผมจื้อกับฝั่งนี้นะครับ อ่า ก็คือดูเรียบขึ้นอย่างชัดเจนเลยรูปรีวิวที่หมอลงไปแล้วนะครับผมผลการรักษาอ่า ถ้าถ้าหมอดูผลการรักษาตอนนี้นะครับก็ดีขึ้นชัดเจนเลยหน้าเนียนขึ้นมากเลยเดี๋ยว ต้องถามคนไข้ก่อนว่าชอบฝั่งไหนมากกว่ากันหลังจากรักษาไป
ชอบฝั่งซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝั่งซ้ายทำอะไรไป
Pico ค่ะ
Pico ฝั่งขวา
Infini ค่ะ
Infini ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ดูดี ทั้งคู่นะเออซึ่งแต่จะชอบฝั่งนี้มากกว่าอ่าประสิทธิภาพตรงนี้ฝั่งนี้มากกว่านะครับสองความเจ็บอันไหนเจ็บกว่ากัน
Infini ค่ะ
Infini เจ็บกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะ Infini มันจะตึกๆใช่ไหมเวลาเจ็บนะ
ใช่
Pico รู้สึกยังไงครับหลังทำ
หลังทำอะ
เออพี่เอ้ย Pico ตอนทำอ่ะตอนทำรู้สึกยังไง
Pico มันก็จะเจ็บแต่ว่ามันเจ็บน้อยกว่า Infini อะค่ะ
จะเจ็บแบบไหนเจ็บจิ๊ดจิ๊ดหรือว่าเจ็บปิ๊กแจ๊กแป๊กหรือว่าปึ้งปึ้งหรือว่าเป็นยังไง
มันแสบๆร้อนๆอะค่ะ
แสบๆร้อนๆหลังทำใช่ไหมครับความแดง
ใช่ค่ะ ความแดง Pico มากกว่า
กี่วันได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะปกติของ Pico Pico มันจะเป็นจุดแดงๆในผิวนะครับส่วน
ใช่ค่ะ
Infini ล่ะแดงยังไงบ้าง
ที่นี่มันจะเป็นชมพูชมพูอะค่ะแค่วันสองวันมันก็ดีขึ้นแล้วค่ะใช่ค่ะ
ดีขึ้นแล้วไม่แทบจะแบบไม่ไม่ไม่เห็นความแตกแบบไม่เห็นว่าทำอะไรมานะครับความยกกระชับเป็นไงบ้างหน้ากระชับผิว
ใช่ค่ะ หน้ากระชับจะชอบ Pico มากกว่าค่ะใช่ค่ะ
Pico มากกว่าอ่า คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆเนี่ย Infini เนี่ยจะเป็นการปล่อยเข็มนะครับลงไปกระตุ้นปล่อยคลื่น อาร์ เอฟ คล้ายๆกับหลักการคือ monopolar อาร์ เอฟ คือคล้ายๆ Thermage นั่นแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Infini เนี่ยหมอจะ expect ว่าจะต้องยกกระชับมากกว่าแต่ Pico เนี่ยหมอใช้ multi-mode นะครับหมอจะใช้ตั้งแต่ Deep Focus Ultra Deep Fractional เอ็ม แอล เอ นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะได้ผลดีในการกระชับผิวขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งไม่รู้ว่าข้างไหนทำอะไรมาประเมินผิวหน้านะครับผม อ่าใช่เลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝั่งนี้ดูกระชับมากกว่าค่ะ
แล้วหลุมสิวอะความเรียบผิว
ความเรียบของผิวก็ดีทั้งสองฝั่งค่ะ
ดีทั้งสองอะเนาะคือประสิทธิภาพค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวอีกคนครับผม
ใช่
จากที่ดูนะคะก็รู้สึกว่าในส่วนตัวชอบข้างนี้มากกว่ารู้สึกว่ายกยกกระชับรู้สึกว่าหน้าเขาเรียวกว่าข้างนี้ข้างนี้รู้สึกว่ายังมีแก้มหน่อย
แล้วความเรียบล่ะ ทีนี้เราทำหลุมสิวนะ
ใช่แต่
แต่หลุมสิวไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
ใช่แต่รู้สึกว่าหลุมสิวอะข้างข้างข้างเนี้ยจะดีกว่าเพราะว่าเห็นจากรูป before อะตรงเนี้ยเหมือนจะมี box scar
อ่า ใช่ ข้างนี้เยอะกว่า
แต่แล้วข้างเนี้ยรู้สึกว่า box scar หายไปแต่แต่ข้างเนี้ยก็รู้สึกว่าหน้าแก้มฝั่งเนี้ยยกกระชับมากกว่าฝั่งนี้นิดนึง
หายไปแล้วใช่ไหม อ่า นะครับ ตอนนี้เนี่ย คือถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ คือเนี่ย ความเรียบคือแบบเรียบขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนเมื่อก่อน boxcar เนี่ย ไม่ค่อยมีละ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ตอนเริ่มเนี่ย ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผม อ่า สรุปก็คือประสิทธิภาพโดย โดยรวมแล้วเนี่ย ดีทั้งคู่แบบเล่าแบบนี้นะครับ ซึ่งหมอจะต้องประเมิน ปกติหมอจะไม่ได้ใช้ตัวเดียวในการรักษาอยู่แล้ว หมอจะใช้ multi modality ใช้หลายอย่างนะครับ ในการรักษา ดังนั้นเนี่ย การเลือกการรักษานี่สำคัญมาก Pico Infini ประสิทธิภาพดีทั้งคู่นะครับ เทคนิคที่หมอใช้คือ multi mode Picosecond Laser เนี่ย ก็ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นชัดเจน แล้วก็มียกกระชับใบหน้าได้ด้วยนะครับ อันที่สองคือเทคนิคเนี่ย หมอจะมีเทคนิคการใช้ combine กันร่วมกันระหว่าง Pico กับ Infini สำหรับคนที่เป็นรุนแรงนะครับ หรือว่าอยู่ต่างประเทศเดินทางกลับมาครั้งเดียวอะไรเนี้ยนะครับ อาจจะ Subcision Pico Infini ร่วมด้วยก็ได้ผลดีนะครับ อันที่สามคือการใช้เทคนิคเสริมต่างๆ เช่น กรณีที่เป็น boxcar เหลือนิดหน่อยนะครับหมอจะมี Deep Focus Ablative เก็บพวกขอบ boxcar นะครับ หรือว่าเป็น ที ซี เอ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบเนียนขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคนิครักษาหลุมสิวเนี่ยถามว่าอะไรดีที่สุด หลายๆคนจะถามว่าจะเลือกอะไร จริงๆตอบว่าต้องใช้หลายเทคนิคร่วมกันดีที่สุดนะครับ Pico ก็ดี Infini ก็ดี เรื่องเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะหลุมสิวสภาพผิว แล้วก็ถ้าเกิดพังผืดเยอะๆหนักๆเนี่ย อาจจะต้องตัดพังผืด Cannula Subcision จะช่วยได้เยอะเลย แล้วนอกจากนี้ถ้าเป็น ice pick ก็จะเป็น ที ซี เอ Cross ที ซี เอ Paint ถ้าเป็นพวก boxcar หมอจะมีเทคนิคคือ Deep Focus Ablative นะครับผม เสริมด้วยก็จะได้ผลดี เดี๋ยวต่อไปในหมอเดี๋ยวหมอจะมีเทคนิคใช้ Pico Multi Mode Multi High Fluence กับอีกอันนึงอีกข้างหนึ่งจะใช้เป็น multi ใช้หลายเทคนิคร่วมกัน แล้วมาดูว่า Pico อย่างเดียวกับหลายเทคนิคร่วมกันรวมทั้ง Pico ด้วยอันไหนดีกว่ากัน
ครับผมหมอก็มีคลิปเกี่ยวกับผลการรักษาหลุมสิวด้วยการใช้ Picosecond Laser เปรียบเทียบกับ Infini Microneedle อาร์ เอฟ นะครับ ต้องสรุปว่าผลการรักษาจริงๆกันดีทั้งคู่นะครับผมขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คือลักษณะการวิเคราะห์หลุมสิวเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นลักษณะหลุมสิว ice pick boxcar เนี่ยรูขุมขนกว้างเนี่ยจะได้ ประสิทธิภาพดีนะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือเทคนิคเนี่ยการใช้เนี่ยต่อให้เป็น Picosecond Laser เหมือนกันเนี่ยแต่เทคนิคการยิงเนี่ยก็มีส่วนนะครับ เช่นถ้าใช้เป็นเหมือนกับ fractional อย่างเดียวอะไรเนี้ยก็จะได้ผลดีระดับหนึ่ง แต่ถ้าใช้เป็น Deep Focus Ultra Deep ซึ่งเป็นเทคนิคที่หมอใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะอาจจะมีจุดแดงนิดนึง แต่ว่าประสิทธิภาพในการดูแลรักษาเนี่ยก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยการรักษาหลุมสิวเนี่ยถามว่าวิธีไหนดีที่สุดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าใช้หลายวิธีร่วมกันหรือ Multi Modality Acne Scar Treatment Approach เนี่ยจะได้ผลดีกว่านะครับ คือเช่นหลุมสิวที่เป็นพังผืดเยอะการตัดพังผืดก็จะช่วยใช่ไหมครับสองคืออ่าเหมือนกับรักษาจากภายใน อันดับข้างบนอาจจะใช้เป็น Pico หรือ Infini ถ้าเป็น ไอ พี ก็ใช้เป็นพวก ที ซี เอ Cross ที ซี เอ Paint Deep Focus Ablative ร่วมด้วยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับผมไม่มีวิธีไหนดีที่สุดแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าใช้หลายวิธีร่วมกันเนี่ยผลการรักษาก็จะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หากคลิปนี้ ดีถูกใจมีประโยชน์ยังไง หมอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ